สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอล เอฟเอ คัพ อังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างแอสตัน วิลล่ากับเชลซี ไม่แคล้วงานนี้เสร็จเจ้าถิ่นแอสตัน วิลล่ากินนิ่มตามทรง เพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัด ต้องยอมรับว่าเหนือกว่าคู่แข่งชัดเจน ส่วนทางกับทีมเยือนเชลซี ที่ตลอด สอง เกมท้ายในลีกปราชัยรวด และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมร่วมแปดเม็ด กลายเป็นจุดที่กุนซือโปเชตติโน่ต้องปวดหัวหนัก ด้านสถานการณ์ในลีกก็ไม่ค่อยจะสู้ดี ฉะนั้นมีโอกาสสูงที่พวกเขาอาจจะต้องเลือกปล่อยมือจากรายการนี้หากจำเป็น เพื่อโฟกัสในลีกก่อนเป็นตัวเลือกแรก มิฉะนั้นเก้าอี้ผู้จัดการทีมสั่นคลอนแน่นอน เมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำเชียร์สิงห์ผงาดป่านหน้าเค้กครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ